เอาล่ะ อีกอันนึงคือถ้าเกิดเงื่อนไขของความสัมพันธ์เนี่ย เราทราบรูปแบบกราฟนะครับหรือว่าโจทย์กำหนดกราฟมาให้ หรือแม้กระทั่งโจทย์ไม่ได้กำหนดกราฟหรอกแต่ว่าโจทย์กำหนดเป็นแบบเงื่อนไขและมีสมการมาให้แล้วเราเอาสมการนั้นไปลาดกราฟได้ ใช้วิธีนี้จะง่ายที่สุดนะฮะ คือ ตรวจสอบโดยการสามารถที่จะทำโดยการลากเส้นตรงขนานกับแกน y อันนี้คือสิ่งที่น้องพูดมาเมื่อตอนต้นชั่วโมงใช่ไหมที่เราคุยกันว่าเช็คยังไงใช่ไหมขนานแกน y คือเส้นแนวตั้งคิดอย่างนี้นะฮะ ในกราฟของความสัมพันธ์แล้วพิจารณาคือถ้าเส้น ตรงแกนขนาน y ใดๆ ตัดจุดเดียวเป็นฟังก์ชัน ถ้าตัด2จุดหรือว่ามากกว่า1จุด ไม่เป็นฟังก์ชัน นะครับ จบเลย อันแรกเป็นไหมฟังก์ชัน
เป็น
นะ
ไม่
ไม่เป็นนะ ก็คือลากเนี่ยเส้นขนานใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม ตัด2จุดไม่เป็นฟังก์ชันอันที่2เป็นไหมข้างขวาเป็นไหม
เป็น
เป็นแล้วก็ลองลากดูเห็นไหมตรงไหนก็ตัดจุดเดียวเสมอ นะฮะ เฮ้ยแต่เส้นนี้ เหมือนกวนๆหน่อยนะ ใช่ไหมคือถ้าลากจุดเนี้ยอาจจะดูเหมือนว่าตัด2จุดว่ะ นะ ที่ลากไม่ตรง อย่างนี้ถือว่าตัด2จุดไหมอ่ะ มองเห็นไหม ถือว่าตัด2จุดไหม
ไม่อยู่
ใช่ป่ะไม่รู้เนาะ อาจจะไม่เป็นนะ อันนี้ฝากไปเช็คกับที่โรงเรียนนิดนึงนะ คือเป็นไปได้ว่ารูปวาดผิดเนี่ย นะฮะถ้าเกิดว่าเขาจะเอาอย่างนี้เป๊ะๆอย่างเงี้ยก็ต้องไม่เป็นนะเพราะว่าณจุดเนี้ยมันตัด2จุดทันปะ ไปเช็คดูหน่อยว่าเขาให้เป็นหรือไม่เป็นนะครับ เอาละ ทีนี้การหาค่าของฟังก์ชัน ตัวอย่างที่4ถ้าให้ f(x) เท่ากับอันนี้จงหาค่าของฟังก์ชันอันนี้มีปัญหาไหมทำได้ไหม
ได้อยู่
ก็คือง่ายมากเลยตรงไหนที่เป็น x
แทน
แล้วมันเป็นเลข1ก็แทน1ลงไปใช่ป่ะอย่างข้อแรกได้เท่าไหร่
ก็ เท่ากับ สี่
4จบเลยทีนี้ไอ้ตัวที่จะมีปัญหาคือข้อ3ครับข้อ3ได้เท่าไหร่ฮะ
เอ่อ
เดี๋ยวโทษที ข้อ3ได้เท่าไหร่
ก็เป็น2 เปอร์เซ็นต์
วิธีทำเนี่ยนะครับ ตรงไหนที่เป็น x ให้แทนด้วย x บวก1ใช่ป่ะ ข้อนี้พี่ขอสอนเพิ่มนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นพื้นฐานในการทำต่อไปในเรื่องของ composite function ซึ่งไม่ได้เรียนวันนี้หรอกเรียนครั้งหน้าแต่ว่าจะขอพูดไปก่อน พี่มอง x เป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีแดงโอเคไหม นะครับ เพราะนั้นตรงไหนที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีแดง ก็คือตรงนี้ถูกไหม แล้วพี่บอกว่า ถ้า f x บวก1นะครับจะเท่ากับเท่าไหร่ ลบ1ดิไม่ใช่บวก1โทษที x ลบ1จะเท่ากับเท่าไหร่ นะครับมันก็คือ2บวก2แล้วพี่ก็เอากล่องสีแดงมาใส่ตรง x บวก1จบไหม จบไหม แล้วตรงนี้คือกล่องสีแดงใช่ไม่ใช่ เพราะนั้นกล่องสีแดงข้างขวาพี่ก็ต้องใส่ x ลบ1ทันไหมฮะทีนี้ จบ วิธีทำก็คือเป็น 2x ลบ2บวก2คำตอบก็คือ 2x ถูกไหมฮะ จบ เท่านั้นนี่คือวิธีทำนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้พี่เปลี่ยนตัวแปร x เป็น y ได้ไหม เป็น y ได้ไหม ย่อมต้องได้ใช่
ได้ ได้
พี่เปลี่ยน y เป็น g ได้ไหมเป็น g ได้ไหม
เออได้
ก็ต้องได้พี่เปลี่ยน g เป็น h ได้ไหม h ก็ต้องได้ แต่โจทย์ข้อนี้เขาจงใจให้ตัวแปรเป็นอะไร x เพื่ออะไรเพื่อให้นักเรียนงงไง <laughs> โอเคไหมต้องเข้าใจว่า x ตัวเนี้ย x ตัวเนี้ย กับ x ตัวเนี้ย คนละ x ครับ จบปะ x ตัวเนี้ยกับ x ตัวเนี้ย คนละตัวกัน นะฮะ เท่านั้นเอง เพราะนั้นในเมื่อมันเป็นคนละตัวเราก็ไม่ต้องมองเป็น x มองเป็นกล่องเลย ฟังก์ชันกล่องเท่ากับ2กล่องบวก2ทีนี้ฟังก์ชันของ x ลบ1ก็คือ x ลบ1อยู่ในกล่องก็เลยเท่ากับ2วงเล็บ x ลบ1บวก2จบไหม เท่านั้นคิดอย่างนี้จะง่ายกว่านะครับ คือเขาจงใจให้มันเป็น x กับ x หน้าตาเหมือนกันแต่ในความจริงคือ x คนละตัว แล้วสภาพนี้ต่อไปเราจะเรียกว่า composite function คือฟังก์ชันแบบส่งต่อ นะครับ